สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผม Gamer Tarot ครับ จะมาให้ทุกคนมาลองทำนายความรักกันนะครับ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ในหัวข้อสิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดใจดูว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ยเขามีอะไรที่ยังไม่บอกกันบ้างนะครับ มีสามหมายเลขสามการ์ดให้เลือกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ทำสมาธิสักนิดนึงครับ เราลองเลือกการ์ดที่ถูกใจที่สุด แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันครับ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับ อ่าสิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณเนี่ย ผมว่าเขามีความรู้สึก ที่ดีกับคุณอยู่นะครับ แต่เขาเลือกที่จะเดินออกมาครับ เพราะเขาคิดพิจารณาชั่งใจดูแล้วนะครับ ว่าการ move on ออกมาน่าจะส่งผลดีกับเขานะครับ เขาพยายามใช้เหตุผลเหนืออารมณ์นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เขาตัดสินใจเนี่ยมันดีต่อความสัมพันธ์ ดีต่อตัวเขานะครับ และเขาก็เลือกทางนี้แล้วนะเป็นความสัมพันธ์ที่ผมว่าน่าจะเพิ่งได้คุยกันแล้วก็ตัดสินใจกัน แล้วก็อีกฝ่ายน่าจะทำตัวห่างเหินไปนะครับ คำแนะนำจากไพ่นะครับ เขาบอกว่า trust the universe ครับ เขาเตือนมาว่าช่วงนี้ก็อย่าไปวุ่นวายอะไรกับเขามากครับ น่าจะส่งผลดีกว่านะครับ ถ้าเรามีความหึงหวงไปงอแงใส่อาจจะส่งผลไม่ค่อยดี ให้เวลาเขาครับ ปล่อยไปตามธรรมชาติ ถ้ามันจะได้คู่กันเดี๋ยวมันก็มาเองนะครับ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อยากให้เคารพการตัดสินใจของเขาครับ และเมื่อถ้าใจเย็นกันแล้วได้คุยกันมากขึ้น มีโอกาสได้คุยมันอาจจะมีอะไรดีๆขึ้น ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับก็สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะครับ เขาคิดทบทวนในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณเนี่ย คิดแล้วคิดอีกคิดเป็นเวลานานครับ จนกระทั่งมั่นใจแล้วแหละว่าเขาอยากมีอนาคตร่วมกันกับคุณครับ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งอ่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวหรืออยากสร้างครอบครัวหรืออยากสร้างอนาคต หรืออยากให้ความสัมพันธ์นี้มัน มั่นคงขึ้นนะครับ เขาวางแผนไว้ว่าจะมีคุณอยู่ด้วยในอนาคตแน่นอนนะครับ ฟังดูดีเนาะ ก็มองว่าเขาค่อนข้างจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้นะครับ ก็เก็บไว้พิจารณาแล้วกันนะครับ ว่าคนคนนี้โดนใจคุณหรือเปล่า แต่ผมว่าเขาจริงจังนะครับ ถ้าถูกใจก็ไปเลย สำหรับคำแนะนำจากไพ่นะครับ เขามาบอกว่า embrace the flow of life ครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ อ่า ควรจะพูดคุยกัน แล้วก็เข้าอกเข้าใจกันนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน มันจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนนะครับ เมื่อถึงเวลานะ เดี๋ยวก็จะมีช่วงเวลาดีๆมาให้ชุ่มชื่นหัวใจกันและกันเองแหละนะครับ รอดูได้เลย และกองสุดท้ายนะครับกองที่สามสิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณนะครับผมผมมองว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ใหม่ๆ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณครับโดยที่ไม่ต้องยึดติดกับอดีตมีความรู้สึกดีๆให้ รู้สึกเหมือนกับว่าได้กลับเป็นตัวของตัวเองครับรู้สึกสบายใจแต่ก็ยังไม่ได้นึกถึงอนาคตอะไรที่ไกลขนาดนั้นครับเขายังไม่รู้ว่าปลายทางจะเป็นยังไงแค่อยากจะลองคบกันดูนะครับที่ผ่านมาอาจจะดูเหมือนคุยเล่นๆสนุกๆเพิ่งรู้จักกันแต่ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกอยากจะจริงจังด้วยแล้วนะครับแล้วก็อยากลองดูว่าถ้าอัปเกรดสถานะขึ้นอนาคตจะเป็นยังไงจะเข้ากันได้ไหมครับเขามีความรู้สึกดีๆอยากลองคบหาดูนะสำหรับคนนี้นะครับ คำแนะนำจากไพ่นะครับเขาบอกว่า know your worth ให้รู้สึกถึงคุณค่าของตัวเองครับในบางครั้งอาจจะดูไม่ได้มั่นใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าคุณมีสติอ่าแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่อยเป็นค่อยไปนะครับมันจะเป็นสิ่งที่ดีครับความสัมพันธ์ครั้งนี้มันต้องใช้เวลาทำความรู้จักกันไปนะครับเวลาที่ไม่มั่นใจหรือรู้สึกว่าไม่รู้จะไปยังไงต่อครับเขาบอกว่าให้ปรึกษาเพื่อนเยอะๆปรึกษาคนใกล้ตัวนะครับอาจจะได้คำตอบที่ดีก็ได้นะและนี่ก็เป็นคำทำนาย Pick a Card ในเรื่องของความรักสิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Gamer Tarot ด้วยนะขอให้เป็นวันดีๆของทุกคนนะครับ